สิริมาศชาแนลเสนอ ผีกองกอย สมัยก่อนที่ชนบทห่างไกล มีความเชื่อว่ามีผีกองกอย อยู่ตามข้างทาง ตรงป่าละเมาะ แถวบริเวณที่เราเดินผ่านไปผ่านมา เชื่อว่ามีผีกองกอยตัวเล็กๆแอบซ่อนอยู่ ผีกองกอยจะร้องว่า กองกอยกองกอยกองกอย อยู่ตลอดเวลา จะมีเสียงเล็กๆร้องว่ากองกอยกองกอยอยู่ตลอดเวลา ผู้คนสมัยนั้น เวลาไปไหนมาไหน ก็จะนึกกลัวผีกองกอย ถ้าหากว่าไปตามลำพัง ก็จะหวาดระแวงเป็นอย่างมาก เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องผีกองกอยบ้างไหมคะ มีเรื่องเล่าขำๆสมัยก่อน เล่าไว้ว่ามีชายกลุ่มหนึ่งจะออกไปหาปลาที่ลำห้วย ไปกันหลายคนก่อนจะไป พวกเขาก็ได้นับจำนวนคนแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไปหาปลาจนถึงพลบค่ำ พวกเขาจึงได้เดินทางกลับ แล้วพอกลับมาถึงบ้าน พวกเขาก็มานับจำนวนคนอีกที แต่ปรากฏว่าคนหายไปหนึ่งคน หายไปไหน ตอนนั้น ข่าวเรื่องผีกองกอยอาละวาดหักคอคน เป็นข่าวลือที่ชาวบ้านหวาดกลัว พวกชาวบ้านที่หาปลา เมื่อมานับจำนวนคนแล้วคนไม่ครบ ก็เลยพากันย้อนกลับไปที่ลำห้วยอีก บ้างก็ไปงมหาเพื่อนในน้ำ บ้างก็ตะโกนเรียกชื่อ เยวเยวเยว แต่ชื่อนั้นไม่รู้เป็นชื่อของใคร เรียกโหวกเวกโวยวาย เมื่อทั้งเรียกทั้งงมหาไม่เจอใคร ก็ค่ำแล้วก็เลยชวนกันกลับบ้าน แล้วพวกเขาก็พากันไปแจ้งต่อผู้ใหญ่บ้านว่ามีคนหายไปหนึ่งคน จะทำยังไงดี ผู้ใหญ่บ้านถามว่าไปกันกี่คน พวกเขาตอบว่าไปกัน 25 คน กลับมาเหลือ 24 คน จะทำยังไงดี ผู้ใหญ่บ้านถามว่าแล้วใครหายไป พวกเขาก็ตอบไม่ได้ว่าใครหายไป เพราะว่าตอนไปไม่ได้ขานชื่อ ผู้ใหญ่จึงให้มารวมตัวกัน แล้วนับจำนวน ผู้ใหญ่บ้านนับได้ 25 คน แล้วผู้ใหญ่บ้านถามว่าจะหายได้ยังไง ก็นี่ไงครบ 25 คน นับยังไง ทุกคนก็ไม่ได้เฉลียวใจตอนนับ เพราะตอนนับตาเฉิมเป็นคนนับ ตาเฉิมนับเจ้าของนี่ แล้วก็นับ 1 2 3 จนครบ 24 คน เป็นอันว่าตาเฉิมไม่ได้นับตัวเองรวมเข้าไปด้วย แหมไปโทษผีกองกอยได้ ผีกองกอย